ตอนนี้รถติดกลางเขาครับ กำลังผมวังน้ำเขียวลงจากเขาวังน้ำเขียวไปอำเภอนาดี วังน้ำเขียวโคราชนะครับอำเภอนาดีข้างหน้าคืออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับตอนนี้รถติดเป็นชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบสิงหาคมกับเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งครับ ติดตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับตอนนี้ก็ติดยาวนะครับฝั่งนู้นวิ่งได้สบายครับ ตรงนี้ติด ตอนนี้ก็ เหมือนกับ เริ่มขนย้าย อะไรที่เกะกะทางผมเดาน่าจะน่าจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับข้างหน้า มีรถ ระยองจันตราด มีรถ รถลาวเนี่ย ปั๊มน้ำมันลาว สวรรค์เฉลิมอะไรเนี่ย เขาเห็นครับ ข้างหน้าข้างหน้าดี ยาวเหยียดนะครับชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมก็ นี่ก็ สภาพก็แต่ละคนก็คงจะ <laughs> เบื่อเบื่อนะครับ ก็มีเน็ตแบบมีเน็ตขึ้นเน็ตบ้างไม่มีบ้างก็ ก็ ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็มันก็เบื่ออาจจะดูเน็ตได้บ้างช่วงบางช่วง คลื่นอินเทอร์เน็ตก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นู่นครับ ดูไปเรื่อยๆครับ <laughs> ระยะทางที่ติดก็หลายกิโลนะครับ ที่ผมลงมาต่อคิวก็ ประมาณร่วมกิโลแต่ข้างหลังผมเนี่ย เป็นชั่วโมงนะคงจะหลายกิโลอยู่ ครับ นู่นรถ เห็นแต่รถคันติดกัน ลงเขาไม่รู้เป็นไรครับเดี๋ยวถึงจุดหมายก็จะรู้ วัตถุไวไฟ ครับ อ่านภาษาลาวครับ มาจากลาวเนี่ย อ๋อรถลาวแต่อนุญาตให้วิ่งในไทยอ๋อมีมี ป้ายอนุญาตให้วิ่งเลย ปิโตรเลียม ฝั่งนู้นครับ เขาก่อสร้างอยู่เขาวิ่ง มีคนโบกรถให้อยู่ ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวครับ บ่ายโมงสามสิบสองนาทีกำลังเคลื่อนตัวนะครับ ไปเรื่อยๆครับทยอยลง ไหลไปติดไหลไปติดเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆครับ ครับ ไม่รู้ถึงไหนยังไง ก็ลงมาได้ไม่ พอสองร้อยใช่ไหมน่าจะสักสองร้อยเมตร <laughs> ผ่านไป เคลื่อนตัวสิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะครับประมาณสองร้อยเมตร อืม ไปดูเลย <laughs> โอ้เป็นไรเนาะ อืมโอ้พี่ดอกเนี่ย ครับ ดีเลย นาน จากสามเลนนะครับ มีคนมาเบียดหน้าผมนะครับ เข้าสองเลนแล้วครับ อันนี้บ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนาที เคลื่อนตัวได้ สี่สิบนาทีนะครับ ติดไปหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เคลื่อนได้สี่สิบนาทีประมาณ สักสี่ร้อยเมตรครับ มีตำรวจทางหลวงสามห้าสี่ มาดูจราจรให้ครับ แต่ผมก็ไม่รู้ต้นเหตุคืออะไร มันเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวต้องไปช่วยไหม ตอนนี้ก็ โอ้ครับ จากวิ่งสองบางคันก็แอบมาสามตอนนี้ก็ก็ปิด ก็เข้ามาเลนสองอีกน้ำมันยิ่งทำให้ติดใจเลย โอ้ยมารยาทขับรถไม่มีเลยคนเรา จราจรมาดูความร้อน อุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเนาะ มีรถสีเหลือง อุบัติเหตุครับ รถเสียเนี่ย อ๋อจากสามเลน บีบมือเหลือหนึ่งเลน หรือมีการก่อสร้างทางข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้เหลือหนึ่งเลนนะครับจากสามเลน สองเลนก็แล้วอีกเลนนึงเป็นหลายทางซึ่งรถก็วิ่งได้ ตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ หนึ่งเลนครับ ดูก่อนจะเป็นเหตุการณ์อะไรข้างหน้า กำลังลงครับกำลังจะดูว่าเหตุการณ์อะไรขึ้น อยากรู้แค่นี้แหละ <laughs> ได้สบายใจ เอารถอะไรเนี่ย
รถทำถนนน่ะ
อันนี้รถ
นี่แหละอุบัติเหตุแหละ
อุบัติเหตุหรือเปล่าครับ
โอ้
ใช่ไหมหรือไม่ไม่เข้าใจ ไปดูเหตุการณ์กันครับ ที่ เราก็ให้ลงมาข้างหน้า เดี๋ยวผมดูเหตุการณ์กันยังงง ตอนนี้บีบให้เหลือเลนเดียว ผมก็คุยไปเรื่อยของผมนะ เคยลงนะครับ ทาง ก่อนถึงอุโมงค์นะครับ ข้างหน้าจะเป็นอุโมงค์ ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับ สา หลักใหญ่ก็คือ นี่
นี่มันพัง
รถขน รถขนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลงขวางทางเลยครับ แล้ว แป้งหรือหินอ๋อพวกยิบซ้ำพวกยิบซ้ำ ตอนนี้ก็มีรถจราจร ตำรวจทางหลวงมาช่วยกันดูครับ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงห้า สิบเก้าตีบ่ายสองแล้วกันครับ ติดตั้งแต่เท่าไหร่สิบสองจุดสามศูนย์จนถึง บ่ายสองกี่ชั่วโมงล่ะ ชั่วโมงครึ่งครับขอบคุณครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ในวันที่สิบสิงหาคมครับ <laughs> ของแท้ของแท้ของแท้